ไปเนาะ ห้าสี่สาม ทักทายหน่อยลูก
สวัสดีนะคะพี่พี่ๆทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาวันนี้สมาชิกเรามี special มี member ลับเนาะ
Special guest ครับ
Member ลับครับ member ลับ
วันนี้เลี้ยงน้องพีมครับ
เอาวันนี้ไหนคนไหนได้เดินแบบบ้าง
อ่า
ไงบ้างคะไหน เล่าหน่อยเล่าหน่อย
อ่าก็เป็นการได้เดินแบบได้ร่วมงานกับเอ่อ Absolute สยามอีกหนึ่งรอบครับ ก็ปีนี้ก็คือได้โจทย์ที่แบบว่าท้าทายมากขึ้นแบบเรื่องของ inner ในการเดินหรือแบบว่าความเร็วต่างๆในการเดินนะครับท้าทายมากขึ้นครับ ก็เป็นโจทย์ใหม่ๆของพวกเราในปีนี้
ใช่ครับ ก็ยังคงตื่นเต้นทุกรอบที่อยู่บนรันเวย์ฮะ
ใช่
อ๋อ
ใช่ ตื่นเต้นมากใช่ครับ
ทุกคนหล่อสวยหมด
ว่าไงน้องพิมก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองของผมนะครับ
หรือว่าไง
ก็ได้เจอเดินแบบมากมายที่
กี่วิคะเมื่อกี้เดินไป
จริงๆไวมากครับ
สิบวิ
ไว
แป๊บนึง
ต้องจับตาดูดีๆ
เพราะเราเดินเร็วมาก
เดินเร็วมาก
เป็นการเดินที่เดินเร็ว
มีวันอื่นอีกไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวนะ
มันมีอีกวะ
มี
วันที่หกวันพรุ่งนี้
มี
วันที่ห้าหรือเปล่า
จะจะมีวันพรุ่งนี้ครับที่น้องพิมเดินคอนเซ็ปต์ครับผมแล้วก็
มีอะไรกับอัพโปที่มาดู
ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาดูเป็นคนดูแทน
ก็วันที่ห้าวันที่ห้ามี Painkiller ครับผม มีใครบ้างนะ
ใครบ้างใครเดินเป็น killer บ้างยกมือ
มี มีฉันและหนึ่ง
ใช่
มี
นี่ไงสี่คน
สี่คน
สี่คน
โตอเล็กโอโบและดอก
แล้วเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่นั่งดูเป็นไงบ้างคะ
โอ
สนุก้มากครับผม
สนุกสนุกครับ
ว่าวันนี้เรามาดูเดินแบบสองงานเลยครับผม มีอันแรกก็คือของดีซังบงครับผม แล้วอันที่สองก็คือ
เอโจบายเอโจครับ
ครับผม
เห็นเพื่อนๆเดินเป็นไงคะเราถ่ายคลิปถ่ายอะไร moment เลยไหม
โคตรคือ คือแบบตอนนั้นผมถ่ายแบบว่าเหมือนถ่ายพี่เล็กอยู่แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าใครเดินมาแต่แบบ คือสับสับกล้องไม่ทันเลยเพราะว่าโชว์มันเร็วมากเลยแล้วก็คือมันเท่มาก inner สนุกมากเลยครับ
คนคนอื่นนะคะ
เป็นไงฮะซังเป็นไงฮะ
ก็สนุกดีครับแบบว่าบรรยากาศรู้สึกว่า รู้สึกว่าเป็น เป็นอีกครั้งที่พอมาถึงแล้วก็ตั้งใจดูแล้วก็รู้สึกแบบชอบบรรยากาศของงานมากๆทั้งสองงานเลยที่มาดู
เพื่อนเท่มากครับ
ชีก็เท่นะ
เอ้ยขอบคุณครับผม น้องน้องพีมก็เท่
เออเท่หมดเลย
เท่หมดเลย
ตอนนี้โตแต่ละคนโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
โตหรือยัง
ยัง
โตหรือยัง
โตแล้ว
การหล่อ
แต่ว่ามัมมี่บอกว่า โตแล้วนะคะ
อ่า
เห็นไหมล่ะ
เป็นไปตามช่วงๆ
ชีก็ยังเป็นน้องชีส
ชีชีต่อไป
ยืนยันยืนยัน
ยังคงเป็นน้องชีส
ผมเป็นได้ทั้งหมดเลยครับผม
ได้เนาะ แค่มาฝากฝากงานแฟชั่นโชว์นี้ก่อนด้วยติดตามพวกเราในแบบ
ครับก็ฝากงานแฟชั่นโชว์อันนี้ด้วยนะครับ BIFW ปีนี้ก็คือมีแบบว่าหลาย ๆ แบรนด์เลยที่ทุกคนแบบน่าจะชื่นชอบหรือว่าเราติดตามอยู่นะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามข่าวสารแล้วก็มาชมกันเยอะๆครับผม
ใช่ครับผมวันนี้วันแรกมีถึงวันที่หกเลยนะครับ ก็ฝากมาติดตามเยอะๆครับผม
มาอัปเดตผลงานกันหน่อย
เอาแล้ว
ล่าสุดค่ะดูเป็นยังไงบ้างร้านแตกไปแล้วด้วย
มีร้านแตกไปแล้ว
ดีใจมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
จริงๆแบบว่าคอยมองคอยเฝ้าดูแบบว่าทุกคนคอยสตรีมมิ่งอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะแบบทุกแพลตฟอร์มไหนหรือว่าทุกการโหวตเนี่ยพวกเราแบบว่ารับรู้แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ให้การตอบรับเรามาโดยตลอดครับผม
ไม่ต้องมีก็แบบดูโตขึ้นทุกคนเลยดีกว่า
ใช่ครับ
คิดว่าทุกคนนะ
คิดว่าทุกคน
ทุกคนโดนโตขึ้นแบบว่า ภูมิใจ
ภูมิใจด้วย
เพราะว่าที่ได้เป็นพี่ชี
ถ้าพี่ชีภูมิใจกันพี่ชีภูมิใจน้องคนไหน
จริงๆจริงๆผมภูมิใจทุกคนเลยครับ แต่ว่าที่จะประทับใจเป็นออโต้ออโต้แบบว่าเห็นบอกว่าลุคในแบบดูของออโต้แล้วแบบโอ้โห ท้องโตแบบโตมากมาก
โตนำเราหรือยัง
แล้วผม น้ำน้ำน้ำสีแล้วกันนะสีสีสี
อ่ะแล้วมีใครอีกใครอีกยังไงบ้าง
โอโบไหมโอโบโอโบไง
เออโบเป็นยังไง เป็นพี่โอโบ
เดี๋ยวทำเสียงใหญ่เดี๋ยวทำเสียงใหญ่
เอาเสียงต่ำ
อีกนิดนึง
มันเบา
ก็เปลี่ยนไปเยอะครับ
เราแบบลุคครั้งนี้มันก็แตกต่างเราได้แบบมีส่วนร่วมอะไรไหม
อ๋อจริงๆก็มีแบบเสนอไอเดียเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์เพลงไปบ้างครับ แล้วก็ ในถ้าเป็นในตัวเพลงก็จะมีแบบว่าเสนอแบบไอเดียเพลงที่อยากได้ครับใช่อะไรที่น้องๆสนใจพี่ๆก็จะ ให้โยนแบบช่วยกันโยนไอเดีย แล้วก็เป็นในเรื่องของคอนเซ็ปต์ครับว่าเด็กๆแบบว่ามีความคิดยังไงกับ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนก็จะแบบมีส่วนร่วมในการใส่ไอเดียไปทั้งหมดครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าทางผู้กำกับหรือว่า director เขาจะแบบหยิบไปเลือกใช้ยังไง
แต่ว่าต้องบอกว่าในมีโดดเด่นที่สุดก็ต้องไม่พ้นโฟนนะคะ
center
แดงเออแล้วถ้าไม่แดงมันเดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวจริง
เรียกว่าทั้งชุดทั้งท่าเต้นทั้งโซโล่คือแบบว่าจัดหนักจัดเต็มมาก
ๆหอบหืดเลยครับแบบว่าหอบกันพอสมควรต้องใช้ทาง เหนื่อย
เรียกได้ว่าซ้อมหนักขนาดนี้เราก็ต้องซ้อมเพลงต่อไปด้วยป่ะ
ยังไม่มีนะคะ
ไม่รู้เลย
ปกติดี ยังไงดีคะพี่เจเพลงต่อไปเป็นคนเป็นยังไง
โอ้ยตายแล้ว ก็ ซิงเกิลต่อไปก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเลยนะ
อ่า ลืมลืมลืม
เพราะว่ารอบนี้พี่เจก็ปรับลุคมาแบบเป็นสีดำแล้วนะ
มันร้อนเฉยๆครับ ก็เลยแบบว่าไปตัดผมนิดนึงแต่ก็ให้รอดูในอนาคตครับทุกคน
ว่าสีผมเราเป็นสีดำแบบครั้งนี้แบบเป็นยังไงคะดูเด็กลงเลย
เด็กไหม
เด็กเด็ก
ผมว่าเท่ขึ้น
นี่ตัดผม
เพลงอะไรนะชิป
undercut อ่ะ
เออพอตัดมาก็แปลกครับ
ครับของผมสีผม fade เฉยๆครับผมสีแดงผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
อุ้ยเลิกลาก
อย่าเลิกลากพี่มินอย่าเลิกลาก
ครับผมผมสี fade ครับ
ปกติคุณจะแบบมีการทิ้ง key อะไรไว้ใน เอ็ม วี เอ็ม วี นี้มี key หรือเปล่า
มีไหมนะ
มันจบไปเปิดหรือเปล่า
มันจบไปเปิด
อาจจะจบไป
เอาไปคิดเอาเองอะไร
ได้คิดต่อ
ดีมามามาใกล้ๆไหม
เอามามามาเลยครับต้อง
เอาเลยครับ
เปิดทางให้เป็นทีมหล่อครับผม
ซันเรย์เจนี่
นอกจากเดินแบบแล้วมีอะไรให้เราติดตามกันบ้างคะอัปเดตกันหน่อย
ก็ก็เกี่ยวกับฮอกกี้แหละครับ ก็น่าจะรายการปีหน้าครับ ยู สิบแปด อายุสิบแปดปีหน้าครับ จากที่ไทยก็ใช่ครับเจ้าไทยเป็นเจ้าภาพครับแล้วก็มีพรุ่งนี้ผมเดินคอเซ็ตด้วยครับ
เรียกว่าไม่แพ้ที่นะงานเรา
ฝากน้องๆด้วยนะคะ
ฝากน้อง
อยู่กับพี่ๆเขาเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยสนุกเลยอ่ะสนุกเลย
วันนี้เป็นไงน้องบีมวันนี้เป็นไงพี่สอนคำว่าอะไร
สอนคำว่าอะไรไป
แฟด
มันแฟด
แย่แล้ว อะไรครับ
ความหมายอะไรที่เราสอน
รู้ครับแปลว่า good
พี่คนไหนแบบพี่คนไหนเราสนิทคนไหนสุด
โอ้โหสนิทสนิทหมดครับสนิทหมด
พูดดี
ใครหยิกหลังหรือเปล่าคะ
ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
โอเคเนาะอ่ะถ้าอย่างนั้นเราฝากแฟนๆครับผมนะของก็น้องของ
ครับก็ถ้าเกิดติดตามน้องพีมครับก็ติดตามได้ที่เอ่อ Sonray dot Sun Sun อินสตาแกรมของ Sonray ครับแล้วก็ถ้าเป็น DICE ก็จะสามารถติดตามได้ที่ dice dot Sonray แล้วก็ dice underscore Sonray ครับผม
ขอบคุณครับ
หน้ากระดานหน้ากระดานแถวเดียว
Come on come on
ทุกคนถอยหลังหน่อยไหมติดติด
อะไรที่
อ่ะซ้อนไหล่กันนะลูกโอเคเรียนเรียน
ช่วยซ้อมอีก
ขอกล้องมือถือหน่อยนะขอบคุณครับผม
อ่ะขอกล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ไม่อ่ะอย่างนี้ป่ะค่ะตรงนี้ก็แล้วกันค่ะกับทางมันมา
อ่ะ
อ่ะเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าทำเอียงนี้ใช่ไหมอ่ะหันไปทางนู้นหันไปทางนู้นเออ แม่เขาแบบนี้จบแล้ว เอากล้อง